กลายเป็นกระแสในทันทีสำหรับร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในเมืองดุสเซลดอร์ฟ ประเทศเยอรมนี ที่จัดว่าเป็นร้านยอดฮิตที่มีพิซซ่าเมนูเด็ดและขายดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูพิเศษพิซซ่า Number สี่สิบ ที่มีหน้าเป็นโคเคน จนกลายเป็นพิซซ่าหน้าที่ขายดีที่สุดของร้าน แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหน้าของการขายดีและเป็นกระแสในสังคมกลับกลายเป็นการเข้าบุกจับทลายแก๊งยาเสพติดขนาดใหญ่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา ถึงการเข้าบุกทลายแก๊งค้ายาที่เปิดร้านพิซซ่าดังกล่าวนี้เป็นเพียงการบังหน้าเท่านั้น โดยมีการรายงานว่าการบุกเข้าจับในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เบาะแสข่าว มาจากผู้ตรวจการอาหารตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เริ่มจับตาร้านพิซซ่าดังกล่าวนี้ จนไปถึงที่พักของผู้จัดการร้าน โดยมีการรายงานว่าในระหว่างการบุกจับทางเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปที่บ้าน ทางผู้จัดการร้านนั้นได้รีบโยนถุงใส่ยาเสพติดทิ้งทางหน้าต่าง แต่กลับเข้ามือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพอดี จากการตรวจค้นถุงดังกล่าว พบของกลางเป็นโคเคนน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม กัญชา สี่สิบ กรัม และเงินสด สองจุดหก แสนยูโร หรือราว เก้า ล้านบาท แต่ถึงอย่างไรก็ตามผู้จัดการร้านดังกล่าวได้รับการปล่อยตัวไป และได้กลับมาก่อเหตุซ้ำ โดยผู้จัดการร้านได้ย้อนกลับมาเปิดร้านพิซซ่าอีกครั้ง ในการขายเมนู Number สี่สิบ ที่เป็นที่รู้จักกัน เลยถูกจับอีกครั้งโดยในคราวนี้มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สาวไปถึงผู้ร่วมขบวนการ โดยสามารถจับกุมตัวได้อีก สาม คน อีกทั้งยังเข้าตรวจค้นบ้านพักและธุรกิจของผู้ต้องสงสัยอีก สิบสอง ราย รวมถึงพบไร่ปลูกกัญชาอีก สอง แห่งอีกด้วย